เปิด 10 อันดับกุนซือพรีเมียร์ลีกที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 นะครับ เปิดฉากฟาดแข้งกันมาแล้วนะครับ โดยจ่าฝูงปัจจุบันเป็นทางสโมสรลิเวอร์พูลตามมาด้วยแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โดยผู้จัดการทีมที่มีค่าจ้างแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งได้รับถึงปีละ 20 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 870 ล้านบาท ส่วนอาร์เตต้ารับอยู่ที่ 10 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือราว 435 ล้านบาท ตามมาเป็นลำดับที่ 2 นะครับ ด้านอีริก เทนฮาก เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถพาทีมเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ ส่งผลให้ถูกปรับลดลง 25% จาก 9 ล้านปอนด์เหลือ 6.75 ล้านปอนด์และเรามาดู 10 อันดับกุนซือที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดกันนะครับ ค่าเงินอยู่ที่ 1 ปอนด์จะเท่ากับ 43 บาทนะครับ อันดับที่ 1 เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับค่าเหนื่อย 20 ล้านปอนด์ต่อปี หรือประมาณ 870 ล้านบาทนะครับ อันดับที่ 2 มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลนะครับ ได้รับค่าเหนื่อย 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 430 ล้านบาท อันดับที่ 3 อูไน เอเมรี่กุนซือแอสตันวิลล่าได้รับค่าเหนื่อย 8 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 344 ล้านบาท อันดับที่ 4 เอริก เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับค่าเหนื่อย 6.75 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 290 ล้านบาท อันดับที่ 5 อาร์เนอร์ สล็อตจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 6.2 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 266 ล้านบาท อันดับที่ 6 ชอนไดกุนซือเอเวอร์ตันนะครับ ได้รับค่าเหนื่อย 5 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 215 ล้านบาท อันดับที่ 7 อังเก้ ปอเตโตคูกุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 215 ล้านบาท อันดับที่ 8 โทมัส แฟรงค์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดได้รับค่าเหนื่อย 4.5 ล้านปอนด์ต่อปี หรือประมาณ 193 ล้านบาทนะครับ อันดับที่ 9 โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือคริสตัลพาเลซได้รับค่าเหนื่อย 4.5 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 193 ล้านบาทนะครับ อันดับที่ 10 เอนโซ มาเลสกากุนซือเชลซีได้รับค่าเหนื่อย 4.2 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ หรือประมาณ 180 ล้านบาท และนี่ก็เป็นรายได้ 10 อันดับกุนซือพรีเมียร์ลีกที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุด ท่านผู้ชมคิดว่าในบรรดา 10 อันดับโค้ชคนไหนเก่งที่สุด สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฟุตบอลนิวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ